พวกเรากลุ่มสุขศาสตร์สู้
ทำบลงพิมพ์
ครับ
สู้ไป เจ๋งจริง ก็มาสู้เศรษฐศาสตร์ที่ครับผม
ฟุตบอลวอลเลย์หรือเปตอง
วิศวกรรมศาสตร์
ก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้สินะ รอดูผลละกัน มั่นใจ
แพ้ไม่กลัวแต่กลัวไม่แพ้
พวกเราสสส
ศิลปศาสตร์ สังวิทย์
สถาบันภาษา เฮ้ SIT สู้ตายค่ะ
อย่าชนะแน่บอกเลย
บัญชีไม่
ไม่มีถอยอยู่แล้ว จะฟุตซอล จะบาสเกตบอล หรือจะเทนนิส หรือจะเป็นแบดมินตัน เตะปะตะกร้อ ปีนผาหรือจะวิ่งสามขา วารสารสู้ เดี๋ยวมือด้วยค่ะ ไม่ติดก็มา
มาเอาเหรียญทอง
คุณ พร้อมหรือยัง กับโครงการ
80 ปีธรรมศาสตร์
ณ สนามกีฬาศูนย์บริการการกีฬา
ตั้งแต่วันที่ 20
ถึง 29 มกราคม
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย